ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะ ได้ลงพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก โดยได้ร่วมแจกหน้ากากอนามัยและให้คำแนะนำแก่ประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองสุไหงโกลกค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ นายสิทธิชัยศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยนายวรเชษฐ์พรหมโอภาส ปลัดจังหวัดนราธิวาส ได้ลงพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก เพื่อเข้าร่วมในโครงการแก้ไขปัญหาผลกระทบสถานการณ์หมอกควันจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยศูนย์ปฏิบัติการอำเภอสุไหงโกลก ซึ่งมีนายสุรัตน์ลายจันทร์ รักษาการแทนนายอำเภอสุไหงโกลก ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการอำเภอสุไหงโกลก นางสุชาดาพนรา นายกเทศมนตรีเมืองสุไหงโกลก ตัวแทนหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบหก สภ.สุไหงโกลก สาธารณสุขอำเภอสุไหงโกลก โรงพยาบาลสุไหงโกลก และกาชาดอำเภอสุไหงโกลก เข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะ เนื่องจากค่าฝุ่นละอองในอากาศได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยตรง โดยเฉพาะผู้ที่ป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจ โรคหอบหืด โรคหัวใจ เด็กคนชราและหญิงมีครรภ์ ซึ่งอาจทำให้หายใจติดขัด และก็แน่นหน้าอกได้ การลงพื้นที่ครั้งนี้จึงได้มาร่วมแจกจ่ายหน้ากากอนามัยจำนวนทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย ชิ้น ที่ได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลสุไหงโกลก สาธารณสุขอำเภอสุไหงโกลก และด่านควบคุมโรคติดต่อนะคะ พร้อมให้คำแนะนำสุขภาพแก่ประชาชน โดยทางคณะค่ะได้เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก โดยเริ่มออกจาก โดยเริ่มเท้านะคะ เดินเท้าออกจากหน้าโรงแรมแกนติ้งไปยังตลาดสด ไปจนถึงหน้าโรงเรียนบ้านสุไหงโกลก สำหรับโครงการนี้ค่ะ ทางจังหวัดนราธิวาสได้จัดขึ้น เนื่องจากไม่สามารถแก้ไขปัญหาหมอกควันจากต้นเหตุได้ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการแนะนำการดูแลสุขภาพ และการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้กับประชาชน เพื่อความปลอดภัยและสามารถเตรียมรับมือ หากเกิดความเจ็บป่วยที่เกิดจากปัญหาหมอกควันได้ในเบื้องต้น ทั้งนี้หากมีอาการผิดผิดปกติค่ะเกิดขึ้น เช่นระคายเคือง แสบตา แสบจมูก น้ำมูกไหล ไอ หรือว่าหายใจลำบาก ก็ควรรีบพบแพทย์ทันทีนะคะ